สวัสดีครับน้องปีใหม่
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่เกะกะปะ
ไม่ค่ะ
อ่าเขี่ยให้ครับ
ขอบคุณค่ะพี่เอิร์ฟค่ะ
เดี๋ยวมันจะเข้าเข้าเฟรมกล้อง
อ่าเข้าเฟรมก็ได้นะ <laughs> สำหรับคันนี้ค่ะ Spacecab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ กับสีบรอนซ์เงินนะคะ Bohemian Silver รุ่นนี้เป็น Spacecab แอล ดี เอ สีที่มีให้เลือกจะมีอยู่สามสีค่ะ จะมีสีบรอนซ์เงิน สีดำ แล้วก็สีขาว Siberian White แต่สีขาว Siberian White นั้นราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรอบๆ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านหน้ากันก่อนค่ะสำหรับรุ่นนี้ในส่วนของกระจังหน้า Double Dimension นะคะ เป็นสี two-tone ค่ะ มีลักษณะเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีโครเมียมลากยาวคู่แบบนี้นะคะ ทั้งสองเขี้ยวเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าก็จะผสมผสานกับ เห็นไหมคะ ช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วย detail รายละเอียดในส่วนของกระจังหน้าด้านซ้าย และด้านขวาจะตกแต่งด้วยลาย Kevlar แบบนี้ถือว่าหล่อลงตัวมากๆ รุ่นนี้เกรด แอล ดี เอ ค่ะ ในส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision by แอล อี ดี Super Daylight อยู่ภายใน โครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ และดีไซน์ไฟเลี้ยวนะคะ ดีไซน์ให้แยกจากโครมด้านบน มาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงเป็นแนวนอนนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอกนั่นเองถือว่าสวยงามเรียบหรูลงตัวมากกับรุ่น Spacecab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบบเดิมๆก็ออกแบบนี้ไปเลยนะคะ สเต็ปจากโรงงาน แต่ถ้าท่านไหนไม่ชอบแบบสเต็ปจากโรงงานแบบนี้ก็สามารถไปใส่แม็กซิ่งแต่งล้อเพิ่มเติมได้ คันนี้ก็เป็นของลูกค้า เอฟ ซี แม่จันนะคะ จะนัดรับในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง สำหรับรุ่นนี้ค่ะในส่วนของล้อแม็กค่ะ เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ ยางเป็นยาง Bridgestone ค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ และในส่วนของช่วงล่างแบบ ตรงนี้นะคะ จะเป็นช่วงล่างคอยสปริงค่ะ อิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพการ์ดค่ะ เหล็กกันโคลงช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเอง รุ่นนี้โลโก้ Space Cab ค่ะ จะเป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาจะเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้าน ซึ่งจะมีไฟเลี้ยวที่อยู่ภายใน กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ Space Cab นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ในส่วนของมือจับค่ะ สีนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างจะดูแลรักษาง่าย แล้วก็สวยงามด้วย อืม มาดูด้านหลังนิดนึงค่ะ ตัวนี้ในส่วนของไฟท้าย Duo Sonic ค่ะ เวลาเราเปิดไฟนะ แสงไฟจะส่องสว่างรอบๆรอบๆพร้อมๆกันค่ะ ส่องสว่างชัดเจนนะ เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งของหลอด แอล อี ดี ก็อายุการใช้งานยาวนานด้วยนั่นเอง ทั้งสวยทั้งทนนั่นเองนะคะ <laughs> ในส่วนของตรงนี้โลโก้ ดี ดี ไอ เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ แอล ดี เอ ยังไม่มีโลโก้คำว่า แอล ดี เอ นะ ก็คือจะเป็นแบบโล่งๆไปเลย แต่จะมีเฉพาะโลโก้คำว่า ดี ดี ไอ ติดมาให้นะคะ ตัวนี้มือจับด้านหลังจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มีกล้องมองหลังแบบ built-in กระบะท้ายนะคะ ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิตินะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะโลโก้ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมมาให้แล้วนะคะหรูหราลงตัวมาก รุ่นนี้คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนถ้วนเนาะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถ inbox สอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้เลยนะคะ รุ่นนี้ในส่วนของกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายแบบแยกชิ้นนะคะ อืม แยกชิ้นเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ออกแบบมาล่าสุดให้ขึ้นลงสอง step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านค่ะ ไปรับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านในนิดนึงนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีครอบครัว Isuzu ก็รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าพัน บาทนั่นเองสำหรับรุ่นนี้กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ อืมเปิดไปดูด้านในนิดนึงค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้า ตัวนี้จะเป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆค่ะ ออกแบบมาก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น สามารถปรับไฟฟ้าซ้ายขวาได้ด้วย แต่ยังไม่สามารถพับไฟฟ้าได้นะคะสำหรับ แอล ดี เอ จะสามารถพับไฟฟ้าได้ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวเนาะอ่าในส่วนของคอนโซลรุ่นนี้นะคะ จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่สองลูกด้วยกันนะคะ คือด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ รุ่นนี้เครื่องเล่นนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อืม ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีนึงนะคะ อืม ก็พลาสติกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกค้าไปออกเอง <laughs> ถ้าแกะออกเดี๋ยวมันจะเก่า <laughs> ในส่วนของตรงนี้ค่ะ แอร์จะเป็นแอร์ manual สามจุดที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์นะคะ เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม เอ ซี ด้วยนะคะ ไม่งั้นแอร์จะไม่เย็น นี่ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม หรือว่าเสียบ Apple CarPlay Android Auto แบบมีสายก็ได้นะคะ สามารถเสียบตรงนี้ได้ด้วยนะ อืม เกียร์รุ่นนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลหกสปีดค่ะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือสอดวงแหวนดึงขึ้นดันไปด้านหน้าเข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งนะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นยูริเทนนะคะ ออกแบบมาล่าสุด ให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ จับกระชับมือยิ่งขึ้น ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะ ในส่วนของเข็มเลื่อนไมล์ อ่าจะเป็นหน้าจอกึ่ง สาม ดี ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยงาม ในระดับหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ราคา เจ็ดแสน ค่ะ ราคาไม่แพงมากนะ ราคาจับต้องได้ค่ะ สามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้เนาะ ตัวนี้ในส่วนของเบาะนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมค่ะ ดีไซน์มาล่าสุดนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาค่ะ อ่า ตัวนี้ยังคงปีกข้างสองข้างนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ อ่า เวลาเรานั่งจะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย เดี๋ยวพาทุกท่านรับชมในส่วนของช่องแคบตอนหลังนิดนึงค่ะ ถ้าถามว่าช่องแคบของเราแคบไหมก็ไม่แคบนะคะ สังเกตเลยพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้า อืม ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ มามุมนี้อีกนิดนึงค่ะ ตัวนี้จะมีปุ่มปรับไฟหน้าออโต้ได้สี่ระดับด้วยนะคะ ปกติขับขี่อยู่ ทั่วไปนะจะอยู่ที่ศูนย์นะคะ ถ้ามีการบรรทุกประมาณ สามร้อย โลจะปรับมาอยู่ที่หนึ่งค่ะ หกร้อย โลจะเป็นสอง หรืออาจจะมากกว่านั้นก็อาจจะเป็นสาม ก็ลองไปปรับใช้งานตามความเหมาะสมของลูกค้าแต่ละท่านอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ เปิดฝากระโปรงค่ะจะเป็นรูปรถ ถ้าตัวนี้จะเป็นฝาถังน้ำมันนะคะ ไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงค่ะ กับ Spacecab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ อ่า ก็สำหรับรุ่นนี้ค่ะ Spacecab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ สีบรอนซ์เงิน ราคาตัวรถอยู่ที่ เจ็ดแสน เครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สำหรับรุ่นนี้นะคะ หรือทุกรุ่นใน All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ระบบปลอดภัย ความปลอดภัย เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ก็มีมาในทุกรุ่นแล้วนะคะ ในส่วนของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะ เขาก็จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถ inbox สอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวนะคะ หรือ เพจอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้นะคะ สามารถ inbox สอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ